ภาพที่เรานำมาให้ชมนี้คือภาพความเสียหายในย่าน china ทาวน์กลางเมืองซีหานูวิล ซึ่งเป็นศูนย์กลางของธุรกิจที่รู้จักกันในชื่อ ทุนจีนเทา และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีรายงานว่าเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อกลุ่มแรงงานข้ามชาติจำนวนมาก ซึ่งมีรายงานว่าเป็นชาว indonesia india และ pakestan ได้รวมตัวกันก่อความวุ่นวาย และทำลายทรัพย์สิน สาเหตุเฉพาะหน้าของเหตุการณ์ครั้งนี้คือ ความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับนายจ้างชาวจีน เกี่ยวกับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม การกดขี่แรงงาน และอาจรวมถึงการกักขังหน่วงเหนี่ยว ซึ่งเป็นรูปแบบปฏิบัติการปกติของธุรกิจเหล่านี้ ที่จ้างชาวต่างชาติเข้ามาทำงานผิดกฎหมาย